สวัสดีครับ Autospinn วันนี้เรามาอยู่กันที่บูธของ GAC AION ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งในบูธนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมาก ๆ ครับ เขามาหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หรือแม้แต่รถยนต์ Plug-in Hybrid เขาก็มีมาเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่ามาครบทุก segment ไม่ว่าจะเป็น GAC AION UT GAC AION V GAC Hyptec เอช ที GAC เอ็ม แปด พี เอช อี วี ที่เป็นรถ เอ็ม พี วี เขาก็มีมาเหมือนกัน และเดี๋ยววันนี้ครับ Autospinn จะพาทุกท่านเนี่ยมารับชมกันแต่ละรุ่นเลย รวมถึงเดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ว่ามันตอบโจทย์การใช้งานแค่ไหน หากใครที่กำลังมองหารถยนต์พลังงานทางเลือกใหม่นะครับ คุณห้ามพลาดคลิปนี้ครับ เพราะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาชมทุกคัน รวมถึงเดี๋ยวเราจะมาชมนวัตกรรมแห่งอนาคตนะครับ นั่นก็คือ GAC Govy Aircab ครับ ซึ่งเขาเป็นยานยนต์บินได้นะครับ และเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นเนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ มาเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละรุ่นของเขาเลยว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่รุ่นแรกกันก่อนเลยนะครับ GAC AION UT ครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เป็น Urban Traveler ครับสำหรับคนเมืองที่อยากได้รถไฟฟ้าในดีไซน์ยุโรปครับได้ความกว้างสบายเทคโนโลยีมาครบ และเน้นในเรื่องของความปลอดภัยแบบจัดเต็มครับดีไซน์ภายนอกของ GAC AION UT เนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเมืองมิลานประเทศอิตาลีนะครับเส้นสายตัวรถเนี่ยจะให้ feel เหมือนกับรถยุโรปแต่ได้ความเฉียบคมครับจุดที่หลายคนต้องสะดุดตานะครับนั่นก็คือตัวไฟหน้าที่เป็นแบบ Winky Headlight ดีไซน์เนี่ยเขาจะเหมือนกับดวงตา แล้วก็มีลูกเล่นเวลาที่เราเปิดไฟเนี่ยเขาจะให้ character เหมือนกับรถกำลังกระพริบตาทักทายเราอยู่ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็เท่มากครับ มาพร้อมกับไฟท้าย Matrix Cube Light ซึ่งไฟท้ายและไฟเลี้ยวนะครับจะมาในทรงลูกบาศก์ครับ ดูทันสมัยและจำง่ายมากๆ เห็นจากด้านหลังเนี่ยรู้เลยว่าเจ้าคันนี้คือ GAC AION UT แน่นอน และสิ่งที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นสุดๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของภายในครับเขามาพร้อมกับความกว้างพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยมีความยาวห้องโดยสารถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรเลยทีเดียว และยังมีระยะวางขานะครับอยู่ที่ เก้าร้อยห้ามิลลิเมตรครับรองรับผู้โดยสารแบบ สาม คนได้แบบสบายไม่อึดอัดเลยครับ และนอกจากนี้นะครับตัวเบาะของเขาเนี่ยยังมาในรูปทรง Butterfly Shape ที่โอบสรีระได้ดี นั่งนานๆแล้วไม่รู้สึกเมื่อยเลยครับไฮไลท์ที่หลายคนต้องชอบนะครับก็คือเบาะคู่หน้าสามารถพับราบ แล้วก็ต่อไปถึงด้านหลังได้ กลายเป็นเตียงนอนที่คุณสามารถพักผ่อนได้จริง เหมาะสำหรับคนที่ออกทริปต่างจังหวัด หรือแม้แต่ใครที่ต้องรอชาร์จและอยากเอนตัวพักผ่อนเนี่ยก็สามารถทำได้ รวมถึงยังมีหลังคา panoramic glass roof ขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมม่านบังแดดแบบไฟฟ้าช่วยให้ห้องโดยสารนะครับโล่งโปร่งสบายรับแสงธรรมชาติ แต่ถ้าวันไหนแดดแรงนะครับเราก็สามารถปิดม่านได้ในปุ่มเดียว ทางด้านเทคโนโลยีนะครับก็จัดเต็มไม่แพ้กับดีไซน์เลยครับ มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ที่ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งหรือว่า Stop and Go นะครับระบบการเตือนกันชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบประคองตัวรถให้อยู่ในเลน และอีกหลายฟังก์ชันที่ช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องล้าและไม่ต้องลุ้นทุกครั้งที่ขับทางไกล เรียกง่ายๆว่าถ้าใครที่เพิ่งเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาใช้รถ อี วี เนี่ยคันนี้ช่วยให้คุณขับได้ง่ายขึ้นเลยทีเดียวครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันเจ๋งนะครับเขามีฟังก์ชัน voice control ด้วยนะครับก็คือเราสามารถสั่งการด้วยระบบเสียงนะครับโดยพูดคำว่า hello baby
I'm here.
นี่เราก็สามารถสั่งเปิดกระจกได้ หรือว่าสั่งเปิดแอร์ก็ได้นะรองรับการใช้งานภาษาไทยนะครับคุณไม่ต้องไปดัดเสียงให้เป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษนะใช้ภาษาไทยเขาก็ฟังรู้เรื่องนะครับสำหรับ GAC AION UT นะครับเขามีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นย่อยครับในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเป็นรุ่น Standard นะครับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วิ่งได้ระยะทาง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนในรุ่นท็อปของเขาเนี่ยจะราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง เอ็น อี ดี ซี แล้วก็ตัวแบตในรุ่นท็อปของเขาเนี่ยมีขนาดความจุอยู่ที่ หกสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับรองรับการชาร์จ ดี ซี ได้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ เมื่อเราชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นเอง และตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับใช้เป็นเทคโนโลยี magazine แบตเตอรี่ครับการทดสอบของเขาเนี่ยเขาใช้ปืนยิงเข้าไปที่ตัวแบตเลยนะครับปรากฏว่าตัวแบตเนี่ยไม่เกิดการลุกไหม้นะครับเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ และไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าเก่าที่ซื้อรถไปแล้ว หรือลูกค้าใหม่ที่กำลังจะซื้อรถนะครับก็รับไปเลยครับ Lifetime Warranty ที่ครอบคลุมทั้งตัวแบตเตอรี่ขับเคลื่อนชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนและกล่องควบคุมในชุดมอเตอร์แบบตลอดอายุการใช้งานครับสรุปเลยนะครับ GAC AION UT เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานครับเหมาะกับคนเมืองที่ชอบดีไซน์ของตัวรถเนี่ยในสไตล์ของรถยุโรปครับสำหรับโปรโมชั่นในงาน GAC AION UT นะครับทั้งรุ่น Standard และรุ่น Premium เนี่ยจะได้ลดราคาชุดแต่ง หกพัน บาท ฟรี Home Charger หรือเลือกรับ วี ทู แอล Portable Charger ครับเรามาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นครับกับ AION V รุ่นนี้เนี่ยไซส์รถก็จะใหญ่ขึ้นกว่าในรุ่น GAC AION UT ครับในรุ่นนี้เนี่ยราคาค่าตัวนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับระยะทางการวิ่งเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยใหญ่มากกว่าในรุ่น ยู ที นั่นเองครับโดยเขาจะวิ่งได้อยู่ที่ หกร้อยสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง เอ็น อี ดี ซี ตัวรถของเขาเนี่ยก็มาในสไตล์ของรถครอบครัวนะครับจะเป็นรถที่ยกสูงเพิ่มขึ้นมา ดีไซน์ตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับความโดดเด่นเลยนะฮะอย่างเช่นตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยก็มาในดีไซน์ของความทันสมัยนะครับมีไฟ Daytime Running Light เปิดปิดไฟหน้าออโต้ปรับไฟสูงต่ำให้แบบออโต้รวมถึงตัวด้านข้างของเขาเนี่ยก็โดดเด่นด้วยการใช้ล้อแม็กนะครับที่เป็นสี two-tone เมื่อมองในภาพรวมนะครับจะเห็นได้ว่าเขามีความโดดเด่นมากๆรุ่นนี้นะครับเขาจะขยับไปในภาพของ อี วี ครอบครัวอัจฉริยะครับที่ครบทั้งความสบายระยะทางวิ่งได้ไกลและของเล่นในรถเนี่ยมีเยอะมากๆดีไซน์ภายนอกของ GAC AION V นะครับใช้คอนเซปต์ V Design ครับในสไตล์ไซเบอร์ที่มีความเป็นเครื่องจักรล้ำๆครับผสมกับความแข็งแกร่งและก็เส้นสายด้านหน้าของเขาเนี่ยมาในรูปทรงเลขาคณิตจำนวนมากครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติและดูเคลื่อนไหวแม้ในตอนที่รถกำลังจอดอยู่ไฟหน้าและไฟท้ายนะครับให้ feel เหมือนกับชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ช่วยให้ตัวรถเนี่ยดูทรงพลังและมีความสปอร์ตมากขึ้นครับ เป็นดีไซน์ที่คนชอบความล้ำเนี่ยต้อง love แน่นอนพอเปิดเข้ามาที่ภายในห้องโดยสารนะครับก็จะเห็นได้ว่าเหมือนกับห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่มากกว่ารถธรรมดาครับเบาะคู่หน้าเนี่ยมีระบบนวด แปด ทิศทาง Spa Massage Seat ช่วยผ่อนคลายเวลาขับทางไกลหรือว่าเวลาที่รถติดนานๆเนี่ยก็ยังสบายตัวอยู่ครับในส่วนของฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากๆภายในนะครับนั่นก็คือตู้เย็นอเนกประสงค์ครับที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบสิบห้าองศาไปจนถึงห้าสิบองศานะครับไม่ว่าจะเป็นการแช่เย็นรวมไปถึงการอุ่นก็สามารถทำได้หมดเลยในส่วนของหลังคาครับเป็นแบบ panoramic sunroof ขนาดใหญ่ สองจุดหนึ่งสี่ ตารางเมตรครับช่วยให้ห้องโดยสารเนี่ยโปร่งโล่งสบายสำหรับระบบเครื่องเสียงนะครับก็จะได้ความพรีเมียมและให้เสียงแบบรอบทิศทางทำให้การฟังเพลงหรือว่าดูหนังในรถเนี่ยมีบรรยากาศใกล้เคียงกับโรงภาพยนตร์ขนาดย่อมเลยทีเดียวครับและยังมีโต๊ะอเนกประสงค์ที่อยู่ด้านหลังของตัวเบาะสำหรับวัสดุภายในนะครับก็จะเน้นการใช้วัสดุแบบ soft touch เพื่อความหรูหราและสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระที่สามารถจุได้ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ลิตรครับและถ้าเราพับเบาะตอนสองลงมาเนี่ยก็จะเพิ่มพื้นที่เป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ลิตรครับเหมาะสำหรับคนของเยอะหรือว่าครอบครัวที่มีทั้งรถเข็นกระเป๋าเดินทางและสัมภาระอีกเยอะแยะเลยทางด้านสมรรถนะนะครับ GAC AION V เนี่ยก็โดดเด่นด้วยการวิ่งไกลถึง หกร้อยสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง เอ็น อี ดี ซี ครับรองรับการชาร์จเร็วแบบ สาม ซี สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ชาร์จเพียงแค่ สิบห้า นาทีนะครับก็วิ่งต่อได้ราวๆประมาณ สามร้อย กิโลเมตรแล้วครับทำให้การเดินทางไกลด้วย อี วี เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นซึ่งมอเตอร์ของเขานะครับให้พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้าครับวิ่งทั้งในเมืองหรือต่างจังหวัดเนี่ยก็ได้ความสะดวกสบายแน่นอนทางฝั่งของเทคโนโลยีอัจฉริยะนะครับก็มาพร้อมฟีเจอร์ที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Spotify ฟังเพลงและพอดแคสต์ได้แบบสบายครับและห้องโดยสารนะครับยังสามารถควบคุมผ่านระบบ Indigo Space บนหน้าจอขนาดกลาง สิบสี่จุดหก นิ้วครับสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงรองรับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและยังฉลาดพอที่จะรู้ว่าคนพูดเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งไหนสรุปเลยนะครับ GAC AION V เนี่ยก็เป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มครอบครัวนะครับที่มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะสามารถใช้งานได้อยู่ที่ ห้า คน แล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ครับวิ่งทางไกลได้แบบสบายเลยทีเดียวสำหรับโปรโมชั่นในงาน GAC AION V รับฟรี iPhone สิบเจ็ด Pro และส่วนลดชุดแต่ง หกพัน บาท
และสิทธิพิเศษทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ครับ รับประกันแบตเตอรี่ขับเคลื่อน มอเตอร์ขับเคลื่อน และกล่องควบคุมในชุดมอเตอร์แบบ Lifetime Warranty ตลอดอายุการใช้งานครับ
เรามาต่อกันในรุ่นที่ สาม ครับ กับ GAC Hyptec เอช ที ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็มาในดีไซน์ของรถ เอส ยู วี Premium ครับเขามีให้เลือก สอง รุ่นย่อยนะ จริงๆเนี่ยสเปคอะมันเหมือนกันครับ แต่แตกต่างกันคือตัวประตูนะครับ เปิดแบบธรรมดากับเปิดปีกนก ถ้าเปิดธรรมดาเนี่ยจะราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่ถ้าเปิดแบบปีกนกเนี่ยจะ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะต่างกันแค่ประตู ฟังก์ชันของตัวรถนะครับมาพร้อมกับความหรูหราทันสมัยนะครับตั้งแต่ภายนอกถึงภายใน เรามาดูกันทีละจุดเลยดีกว่านะครับ จุดเด่นที่ดึงดูดสายตานะครับก็คือประตูปีกนกครับที่สามารถเปิดขึ้นแบบเท่ๆเลย โดยใช้พื้นที่ด้านข้างเนี่ยแค่ประมาณ สามสิบสี่ เซนติเมตรเท่านั้นเอง เหมาะกับการจอดรถในที่แคบนะครับก็ไม่มีปัญหาในการใช้งานกับการเปิดประตูครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังติดตั้งเรดาร์นะครับอยู่ที่ สิบสอง ตัว ไฟหน้าของเขาเนี่ยใช้ดีไซน์แบบ Diamond Cut Headlight ครับให้ความรู้สึกเหมือนกับเหลี่ยมเพชรที่ถูกเจียระไนอย่างปราณีตส่วนไฟส่องสว่างนะครับก็ออกแบบให้มีรายละเอียดที่สวยงามครับเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับเปลี่ยนโลกไปเลยนะก็มาในคอนเซปต์ของ High Tech Space ครับที่ให้ความรู้สึกเหมือนที่นั่ง First Class บนเครื่องบินเลยครับโดยเฉพาะเบาะตอนหลังเนี่ยที่สามารถปรับเอนได้มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม องศานะครับทำให้เวลาที่เรานั่งเนี่ยเราไม่ต้องนั่งชัน และระบบเครื่องเสียงเนี่ยก็มีลำโพงถึง ยี่สิบสอง จุดครับรวมถึงลำโพงที่อยู่บริเวณเบาะคนขับที่เอาไว้ใช้เวลาที่คนโทรเข้ามา และเป็นระบบเครื่องเสียงแบบพรีเมียมครับ Dolby Atmos ภายในนะครับก็ใช้เป็นเบาะหนัง Nappa ครับให้การสัมผัสที่นุ่มมือและก็เรียบหรู และที่เบาะหน้านะครับยังมีระบบนวด สิบ จุดพร้อมกับ ห้า โหมดการนวด ไม่ว่าจะเป็นการเป่าลมร้อนลมเย็นก็สามารถทำได้เหมือนกัน หน้าจอกลางนะครับขนาดอยู่ที่ สิบสี่จุดหก นิ้วนะครับความละเอียด สองจุดห้า เค สำหรับควบคุมระบบต่างๆของตัวรถ อีกอย่างที่ทำให้ Hyptec เอช ที น่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือสมองและหัวใจของรถคันนี้ครับเพราะเขาใช้เทคโนโลยีขับขี่อัจฉริยะ Hyptec Smart Eco Pilot ครับมาครบทำให้คนขับเนี่ยรู้สึกมั่นใจทุกเส้นทาง มีกล้องให้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาหน้าหลังซ้ายขวานะครับไม่ว่าจะเป็นการจอดในที่แคบนะครับคุณก็สามารถดูภาพตัวรถได้ นอกจากนี้เนี่ยยังมี Adaptive Cruise Control ที่สามารถควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เวลาขับขี่ทางไกลเนี่ยก็ช่วยผ่อนแรงไปได้เยอะเลยทีเดียว ทางด้านสมรรถนะนะครับเจ้าคันนี้สามารถวิ่งได้ไกล หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งครับ เรียกว่าขับจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดเนี่ยไปได้แบบสบายเลยทีเดียวไม่ต้องหาจุดชาร์จบ่อยๆครับ มอเตอร์เขาให้กำลังสูงสุด สามร้อยสี่สิบ แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร รองรับการชาร์จไวแบบ ดี ซี นะครับ สองร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ แปดร้อย โวลต์ครับ จาก สิบ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง สำหรับโปรโมชั่นในงาน GAC Hyptec เอช ที ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ทั้งรุ่นพรีเมียมและรุ่น Luxury เนี่ยก็จะฟรี iPhone สิบเจ็ด Pro หนึ่ง เครื่องครับ และดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
และสิทธิพิเศษทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ครับ รับประกันแบตเตอรี่ขับเคลื่อน มอเตอร์ขับเคลื่อน และกล่องควบคุมในชุดมอเตอร์แบบ Lifetime Warranty ตลอดอายุการใช้งานครับ
เรามาต่อกันรุ่นที่ สี่ กับ GAC เอ็ม แปด พี เอช อี วี ครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็มาในสไตล์ของรถ เอ็ม พี วี นะครับ มาพร้อมกับความเรียบหรูนะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าดีไซน์ภายนอกของเขาเนี่ยจะโดดเด่นมากๆนะครับ ด้วยการใช้กระจังขนาดใหญ่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ และก็กล้องเนี่ยมีให้แบบรอบคันเลยหน้าหลังซ้ายขวา ประตูของเขานะครับก็เป็นประตูแบบสไลด์ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้วย เหมาะสำหรับการเป็นรถผู้บริหารเลยทีเดียวครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญมากๆนะครับก็คือเจ้าคันนี้เป็นระบบ Plug-in Hybrid ครับ คือคุณสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟก็ได้ หรือว่าเติมน้ำมันก็ได้ หรือวิ่งแบบ สอง ระบบรวมกันก็ได้ ถ้าคุณวิ่งแบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุด หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และถ้าคุณวิ่งไฟฟ้าบวกน้ำมันนะครับได้ระยะทางมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรแน่นอน ในราคาค่าตัวนะครับ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันว่าจะได้ออปชันอะไรบ้างครับ เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยมาในดีไซน์ของความโดดเด่นอลังการมากๆนะครับ เมื่อเราปลดล็อกครับเขาจะมีแสงไฟตรงนี้เป็นลูกเล่นกระพริบ แล้วก็กล้องมีให้แบบรอบคันหน้าหลังซ้ายขวาเลย ขึ้นมาที่ด้านบนครับเขาจะมีกล้องตรงนี้ด้วยทำหน้าที่ให้กับระบบความปลอดภัยต่างๆของเจ้าคันนี้ครับ แล้วก็ตัวล้อของเขาเนี่ยมาในขนาด สิบแปด นิ้วครับ เป็นสี two-tone แบบนี้เลย จุดเด่นอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือประตูไฟฟ้าครับ นี่ เปิดได้กว้างมากนะครับ แล้วเวลาที่เราจะก้าวขึ้นไปเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องก้มหัวเลย ทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันก่อน ดีไซน์ไฟท้ายครับก็ไม่แพ้ไฟหน้าเลยมาในดีไซน์แบบลากยาวครับ แล้วก็ยังลากลงข้างล่างด้วยนะครับ มีชื่อ GAC เอ็ม แปด นะ ฝาท้ายของเขาเนี่ยก็เป็นแบบไฟฟ้าด้วย มาเรามาดูภายในกัน ภายในครับก็เหมาะสำหรับการเป็นรถผู้บริหารเลยทีเดียวนะครับ ตัวเบาะของเขาเนี่ยเป็นแบบ captain seat เนอะแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็ยังมีฟังก์ชัน Zero Gravity ครับ ซึ่งเราสามารถกดคลิกเดียวและตัวเบาะเนี่ยเขาก็จะเอนนอนให้ด้วยอ่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังมีตู้เย็นให้ด้วยนะครับ รวมถึงยังมีโต๊ะตรงนี้ให้ด้วยนี่ นะ ผู้บริหารเนี่ยเอาโน้ตบุ๊กวางนะครับนั่งพิมพ์งานก็ได้ หรือว่าเอาข้าวมาทานในรถก็ได้ เรียกได้ว่ามีโต๊ะส่วนตัว มาพร้อมกับฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ ระบบนวดของเบาะด้านหลังก็มีมาให้เหมือนกันนะ แล้วก็หลังคาของเขาครับยังเป็นหลังคาซันรูฟแบบ สอง ตอนนะครับ มีจอตรงกลางให้ด้วยนี่ขนาดใหญ่สำหรับการดูหนังฟังเพลง ส่วนเบาะแถวสามนะครับก็นั่งแล้วสะดวกสบายครับเป็นเบาะที่สามารถใช้งานได้จริง นั่งได้จริง โดยสารได้จริง ในส่วนของชุดคอนโซลด้านหน้านะครับพวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้านหุ้มหนังครับแล้วก็ตัวจอเนี่ยเป็นจอขนาดใหญ่เลย หัวเกียร์ก็มาในดีไซน์ที่สวยงามครับ มีเป็นคริสตัลให้เราได้หมุนเล่นด้วย วัสดุที่ใช้แถว หนึ่ง และแถวสองเนี่ยเป็นแบบ semi aniline นะครับ ซึ่งเกรดสูงกว่า Nappa ทางด้านพละกำลังนะครับ เจ้าคันนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ แรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรครับทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลวัตต์ แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร สามารถวิ่งได้ไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และถ้าใช้หมดเนี่ยก็จะตัดเข้าสู่ระบบไฮบริด ถ้าเราใช้รวมกันแล้วจะได้ระยะทางรวมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ GAC เอ็ม แปด พี เอช อี วี เนี่ยเหมาะสำหรับการเป็นรถผู้บริหารหรือว่าเป็นรถครอบครัวครับ มาในดีไซน์ที่หรูหราล้ำสมัยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยอำนวยความสะดวกครับ ในราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับโปรโมชั่นในงานนะครับ ในรุ่น GAC เอ็ม แปด พี เอช อี วี เนี่ยก็จะได้โปรแกรมบำรุงรักษาฟรี ห้า ปีครับ ได้จอเพดานและได้ตู้เย็นในรถครับ
และสิทธิพิเศษทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ครับ รับประกันแบตเตอรี่ขับเคลื่อน มอเตอร์ขับเคลื่อน และกล่องควบคุมในชุดมอเตอร์แบบ Lifetime Warranty ตลอดอายุการใช้งานครับ
มาครับเรามาดู Govy Aircab ครับซึ่งเจ้าคันนี้ก็เป็นยานยนต์บินได้นะครับที่เราเห็นตรงนี้คือเขาสามารถบินได้จริงนะระยะความสูงของการบินของเขาเนี่ยอยู่ที่ต่ำกว่า สามร้อย เมตรนะครับแล้วก็ระยะทางในการบินของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร เจ้าคันนี้จะเป็นการบินแบบอัตโนมัตินะครับข้างในของเขาเนี่ยจะมีที่นั่งอยู่ สอง ที่นั่ง ถามว่าเราต้องบังคับควบคุมตัวเครื่องบินไหมจริงๆ เราไม่ต้องบังคับควบคุมครับเพราะว่าอันนี้เป็นแบบ autopilot เลย ก็คือเราสามารถกำหนดจุดหมายปลายทางได้ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบินให้เราไปจนถึงจุดหมายปลายทางได้เลย และนอกจากนี้นะครับเขายังเป็นระบบไฟฟ้าครับสามารถชาร์จได้โดยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาที จนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือถ้าคุณเร่งรีบครับชาร์จเพียงแค่ประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยก็จะได้ปริมาณแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีล้ำๆของ GAC เลยครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปลองนั่งกัน เขาจะเป็นแบบ สอง ที่นั่งนะ เวลาขึ้นเนี่ย ตรงขาเขาเนี่ย อันนี้เป็นบันไดนะ คุณสามารถปีนเข้าไปได้เลย นี่แบบนี้ นี่ แล้วเขาจะไม่มีปุ่มอะไรให้คุณกดเลยนะ ถามว่ามันจะบินยังไงนะครับ คือเราต้องป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับว่าปลายทางของเราอ่ะมันอยู่ที่ไหน จากนั้นเดี๋ยวเขาจะบินแบบ autopilot ไปถึงจุดหมายปลายทางแบบที่คุณเนี่ยไม่ต้องควบคุมอะไรเลย สามารถนั่งได้ สอง คนนะครับ แล้วก็ตัวกระจกของเขาเนี่ยจะเป็นกระจกขนาดใหญ่เลย เหมือนกับเฮลิคอปเตอร์เลย แล้วก็ตัวใบพัดของเขาเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด ใช้การชาร์จไฟแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรถในบูธของ GAC AION ครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจอยากรับชมตัวจริงนะครับ มาที่บูธ GAC AION ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับวันนี้ Autospinn ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ